มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ภาพล่าสุดดอยอินทนนท์คนแน่นนับหมื่นค่ะ ที่จอดรถเต็มจนล้นรถติดหลายกิโลค่ะ จากกรณีเพจ Facebook อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ได้มีการรายงานภาพนักท่องเที่ยวแห่เที่ยวดอยอินทนนท์โดยระบุข้อความนะคะว่า แห่เที่ยวดอยอินทนนท์สุดคึกคัก 31 ธันวาคม 2564 บรรยากาศหยุดยาวต้อนรับเทศกาลปีใหม่ นักท่องเที่ยวนับหมื่นแห่ขึ้นดอยอินทนนท์ตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่ ส่งผลให้รถติดยาวเหยียดหลายกิโลเมตร ในหลายช่วงทางการจราจรคับคั่ง รถเคลื่อนตัวได้อย่างช้าๆ รวมไปถึงที่จอดรถต่างๆ บนยอดดอย ลานจอดรถเต็ม จนล้น จอดรถสองฝั่งทางขึ้นดอยแทนค่ะ คนเยอะมากๆนะคะที่ดอยอินทนนท์ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ